สรุปผลวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL สองพันยี่สิบห้า เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา สรุปผลวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เมื่อคืนวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน หกสิบแปด ที่ผ่านมามีดังนี้ เกาหลีใต้แพ้อิตาลี ศูนย์ถึงสาม เซต สิบสามถึงยี่สิบห้า สิบสามถึงยี่สิบห้า สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า โดมินิกันชนะเนเธอร์แลนด์ สามถึงสอง เซต ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบแปดถึงยี่สิบหก ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สิบห้าถึงสิบสาม แคนาดาแพ้เนเธอร์แลนด์ หนึ่งถึงสาม เซต สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง สิบห้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สหรัฐอเมริกาแพ้บราซิล ศูนย์ถึงสาม เซต สิบแปดถึงยี่สิบห้า สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ฝรั่งเศสชนะเบลเยียม สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ตุรกีชนะไทย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง